อ่าสวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่ารังสิตนครนายกอ่าคลองสามนะฮะ นี่นะฮะเข้ามาจากทางนู้นนะฮะ เส้นรังสิตไปนครนายกนะฮะก็คืออยู่เส้นนอกทางนู้นนะเส้นธัญบุรีคลองสามนะฮะ นี่ผมอยู่ที่ร้าน K Bike หนึ่งหกแปดนะฮะตรงนี้เลยนะฮะคูหาใหญ่เลยสี่คูหาตรงนี้นะฮะ
ได้รับส่วนลดจากราคาขายหน้าร้านทุกคันรวมถึง Dahon ด้วย
Dahon ด้วย
Dahon ด้วยฟังไม่ผิดนะ
เทิร์น Dahon เคเอช
ใช่
เอส เบนชี่
ทุกคัน
จะล้อกี่นิ้วก็แล้วแต่ทุกคันเสือหมอบเสือภูเขาจักรยานพับ
พิเศษสุดท่านที่อายุมากกว่า
เป็น
หกสิบ ปีขึ้นไป โปรสว จากราคาขายหน้าร้านลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
จากยอดซื้อโทษทีค่ะ
จากยอดซื้อ
จากยอดซื้อทั้งหมด
อ่า
สิบเก้ามีนาคม
สิบเก้ามีนา
สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ สามสิบเมษาย
สามสิบเมษา
น สองพันห้าร้อยหกสิบหก คันไหนที่ทางร้านได้จัดรายการไว้อยู่ก่อนแล้ว ใช้สิทธิ์โปรนี้ไม่ได้
อ่า
ต้องใช้โปรเดิมนะคะ
อ่าก็คือโปรโมชั่นที่จัดอยู่แล้วมันลดเยอะอยู่แล้ว
ใช่
พามาชมจักรยานนะฮะมีจักรยานเข้าใหม่ แล้วก็จักรยานแบรนด์ดังๆเป็นจักรยานพับนะฮะส่วนใหญ่จะเน้นจักรยานพับนะฮะ ให้พับใส่รถไปเที่ยวกัน นะฮะเยอะแยะเลยนะฮะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดีๆด้วยสภาพแบบ เจ๋งๆเลยนะฮะ ก็คือว่าเน้น เน้น Dahon เยอะมากนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะได้ Dahon นะฮะ แบรนด์นี้นะฮะจักรยานพับ Dahon เนี่ยมาดูได้ที่นี่เลยนะฮะ เป็นจักรยานแบรนด์ดีๆเทิร์นอย่างเงี้ย Dahon จะเป็นพวก เค เอช เอช หลายคันเลยนะฮะรถสวยๆนี่นะฮะ แล้วก็มากับทีมงานด้วยนะฮะมากับพรรคพวก มากับเพื่อนๆนะฮะ นี่นะฮะ เขาถ่ายกันอยู่นะฮะก็ถ่ายกันอยู่ไม่เป็นไร นะฮะ นี่นะฮะ New Balance โอ้ มีใครเคยเห็นบ้างจักรยานเสือภูเขา New Balance นี่มันชื่อรองเท้าเนี่ย <laughs> สวยนะฮะ ก็คือว่าตอนนี้มีรถเข้ามาเยอะเลยนะฮะรถใหม่แล้วก็ขายดีขายดีมากนะฮะ เห็นได้ว่า แบรนด์เนี่ย สวยๆงั้นเลยนะฮะรถเนี้ยสภาพเนี้ยเรโน นี่นะฮะเป็นเฟรมอลูอย่างเงี้ยเคยเห็นกันไหมฮะเนี่ยสวยงามมากนะฮะ เรโนสีหวานๆนะฮะ ที่นี่จะบอกให้ว่าสภาพเขาดีมากนะฮะก็คือว่าใครที่จะซื้อไปขี่นะ ใครที่จะซื้อไปแล้วก็ใช้งานเลยเนี่ยที่เนี่ยผมว่าโอเคนะเพราะว่า นี่นะฮะดูอุปกรณ์แต่ละอย่างเขานะ ปกตินะฮะตอนรถมาลงจริงๆมันอยู่ในร้านด้วยนะฮะเต็มเลยตรงนั้นเดี๋ยวผมจะเข้าพาเข้าไปดูในร้าน นะฮะแต่ตรงเนี้ยเป็นลาน เขาจะตั้งคือถ้ารถมาลงเนี่ยเขาจะตั้งตรงลานนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าลานนี้กว้างเลยนะฮะ เออเขาจะขายอะไรด้วยวะเนี่ย มงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์เออเขาขายพวกบรรจุภัณฑ์นะฮะจะเห็นน้องๆเขามาซื้อพวก กล่องใส่อะไรใส่ด้วยเยอะแยะเลยนะฮะ เป็นพวก กล่องใส่อะไรนะกล่องใส่ ไอ้พวกที่เขา ทำขายอ่ะ เป็นบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะฮะถุงเอยอะไรเอยกล่องใส่ข้าวกล่องอะไรขายเป็นเป็นส่งนะฮะขายส่ง นี่นะฮะ บางคันเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นจากที่ไหนเลยนะฮะเป็นรถจักรยานพับแปลกๆสวยๆแล้วก็ดูเขาสภาพนะฮะ เขาจะคัดสภาพมาให้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันพร้อมใช้เลย นะฮะเนี่ยเขาคัดสภาพดีๆมาให้ แล้วก็มาอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ที่พับได้ นี่นะฮะ อันนี้คือ Dahon นะฮะ Dahon นี่มีหลายรุ่นมากนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย Archer นะฮะเราไม่เคยเห็นกันนะฮะแต่ว่า โอ้โหเป็นเกียร์สลาม เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะ บางคันก็เป็นรถแต่งนะ รถแต่งสวยๆนะฮะ ก็คือมาเลือกได้เลยนะเขาเปิดทุกวันนะเปิดทุกวันเดี๋ยวผมจะปัก แผนที่นะฮะ ในคำอธิบายใต้คลิปไว้ให้บางคนอาจจะมาไม่ถูกนะฮะ ก็คือว่าโอ้ Dahon คันนี้ กึ่งกึ่งรถแม่บ้านเลยนะฮะ นี่คันนี้สวยนะ ก็คือบางคนอาจจะเข้ามาไม่ถูกนะแต่ไม่ไกลนะเข้ามานิดเดียวนะไม่ไกลมากนะฮะ อ่าอยู่ที่เส้นธัญญะคลองสามนะฮะเลี้ยวจาก เลี้ยวจากเส้นรังสิตนครนายก ขาออกนะฮะ เลี้ยวซ้ายเข้ามานิดเดียววิ่งมาทางคลองสามนะฮะตรงเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้ว ประมาณกิโลนิดๆนะฮะ นี่นะฮะ Dahon รุ่นนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าหายากมาก เป็น กึ่งแม่บ้านนะฮะกึ่งแม่บ้าน เป็นเกียร์ดุมด้วยนะฮะเกียร์ดุมก็คือเนี่ยข้างในจะเป็นอย่างนี้ เป็นมู่เล่อย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะฮะใครที่ชอบแบบนี้นะ เป็นเป็นเฟรมอลูนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้ผมแอบเห็น นี่นะฮะ Dahon เป็นเสือภูเขานะฮะ Dahon เสือภูเขาพับได้ นี่ ใครที่อยากได้รถเสือภูเขาไปขี่ เพราะว่าตอนเอาไปมันจะลำบากนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี้มันจะพับได้ พับปุ๊บเนี่ยจะเหลือครึ่งเดียวตรงนี้นะฮะก็เหลือแค่นี้ นะฮะก็โอเคนะฮะ ถือว่าได้ล้อใหญ่แล้วก็พับได้ด้วย นี่ฝั่งนี้มีเทิร์นเนี่ย เทิร์นมาตึมเลยนะฮะ นี่นะเทิร์นสวยๆนะเทิร์นก็เป็นแบรนด์น้องๆเป็นแบรนด์ลูกของ Dahon นะฮะ นี่นะฮะ แต่ว่าก็โอเคนะฮะ สวยนะ นี่นะครับ โอ้คันนี้สวยเนาะ เยอะเลยนะ เนี่ย ตอนนี้สองหนุ่มเขาก็ มาดูเหมือนกันนะฮะ มาด้วยกันนะฮะ มาด้วยกัน เดี๋ยวพาดูทางนี้นะฮะ เค เอช เอส เค เอช เอส นี่สวยมากเลยนะฮะ แต่ละคันเนี่ย ดูดิ ของอเมริกาเหมือนกันนะฮะ เป็นรถพับที่ ได้รับความนิยม ส่วนใหญ่เอาไปทำทัวริงนะฮะ นี่ เพราะว่า ด้วยรูปทรงหรือการรับน้ำหนักนะฮะ รับน้ำหนักได้เยอะ นี่นะฮะ เค เอช เอส ของ ยู เอส เลยนะฮะเนี่ย ดูดิ ใครอยากทราบราคาผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ ก็คือว่าโทรมาถามได้เลยเนาะ โทรมาถามคุณเนยนะฮะ เจ้าของร้านได้เลย ต่อรองกันได้เลยนะฮะ เพราะว่า คือคุยทีเดียวจบนะฮะ คุณเนย เดี๋ยวแกรับสายเอง เดี๋ยวผมปักเบอร์โทรไว้ให้ นะฮะ ก็คือทีเดียวจบเลย นี่นะฮะ ข้างในนู้นก็ยังมีนะนุ่น คือจริงๆมีเยอะนะฮะ แต่ว่า มันอยู่ข้างในด้วยนะฮะ คือมาเลือกได้เลย คนผมว่า เลือกกันมันเลยอะเนี่ย เห็นไหมข้างในเต็มเลย ก็มีหลายเกรดนะฮะ เป็นเฟรมเหล็กที่ราคาไม่แพงก็มี นะฮะ ถ้าเฟรมมารู้ก็แพงนิดนึง โอ้โห เนี่ย Dapper ป่ะเนี่ย ดี พี นะฮะ คนนี้สวยงามมากนะฮะ สิบสี่นิ้ว สำหรับคนที่ชอบรถเล็กๆแล้วก็มีนะฮะเนี่ย เอาไว้พกเนี่ยรถเล็กๆ อย่างเงี้ย เบนชี่เนี่ยนะฮะ เบนชี่โนวิต้านะฮะตัวนี้ นี่นะฮะล้อสิบสี่นิ้ว แล้วก็เอาเอาทรังนะฮะเอาทรังมีที่จับให้ด้วยตรงนี้ นี่นะฮะ มีที่ยกตรงนี้ยกได้เลยนะฮะ ถือว่า เป็นรถที่สวยเรโนอย่างเงี้ย นี่นะฮะเรโน พามาดูกันนะฮะโอ้โห เบนชี่นี่สวยนะฮะเนี่ย ของเบนชี่เลยนะฮะ ผมไปถ่ายมาหลายที่ก็ไม่เคยเห็นนะฮะรุ่นนี้ สวยงามจริง สีเดิมๆเลยนะฮะ ล้อสิบสี่นะฮะเบนชี่ ข้างในก็มีนะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึงนี่ให้สองหนุ่มก็ถ่ายกันไป นี่นะฮะ นี่ตัวเอาทรังนี่สวยนะ เอาทรังนะฮะเขาเนี่ย นะเนี่ยเอาทรัง ไม่แน่ใจว่าเป็นรถของที่ไหนนะฮะถ้าเกิดใครมีข้อมูลแจ้งด้วยนะฮะ คือรู้ด้วยเพราะว่ามากันเพียวๆเลยมากันสดๆไม่ได้ดูข้อมูลมาก่อนเลยนะว่าจะเจอรถอะไร บางทีเรามาเนี่ยเรา เราไม่ได้ค้นหาเลยนะฮะว่าค้นหาข้อมูลมาก่อนว่าเราจะเจอรถอะไรนะฮะ มาเจอกันอย่างเงี้ยโอ้โหใช้แต่งของไลท์โชว์ด้วยนะฮะเนี่ยจาน มาเริ่มเลย แต่นี่เป็น single speed นะฮะ นี่นะฮะข้างใน เข้ามาข้างในนี่ก็เขาเรียกว่าเป็น Dahon ทั้งทั้งกระบี่เลยนะฮะนี่ Dahon Route Metro นี่นะฮะ เยอะเลยนะฮะ รู้สึกเขาจะจัดโปรโมชั่นด้วยนะถ้าเกิดเป็นรุ่น Metro นะฮะ Dahon Metro ลดลงเป็นพันเลยนะฮะพันกว่าบาทลดเยอะเลย เนี่ย สำหรับผมว่าแฟนๆ Dahon เลยนะใครที่ชอบ Dahon เนี่ยดูนี่มีกี่รุ่นเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ่า Boardwalk เนี่ย มีเยอะเลยนะฮะโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยแล้วดูดิสภาพแต่ละคันดีๆอย่างนั้นเลยนะฮะ สวยๆนะ สวยทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็โดยเฉพาะพวกขาไก่เนี่ย ใครที่ชอบพวก Birdy ขาไก่หรืออะไรเงี้ยโดยเฉพาะผมเนี่ยผมก็ชอบนะฮะ Birdy นี่นะฮะ บี ดี อาร์ เอ็ม ของเยอรมันนะฮะ เนี่ยเห็นธงชาติเยอรมันเลยขาไก่นี้แบบว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดมากนะฮะหลุยก็มีรถหลุยขาไก่โอ้โหเป็นชี่ขาไก่นี่นะฮะ อันนี้นะฮะเป็นชี่ขาไก่ นี่นะฮะ ขาไก่ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งนะฮะก็คือปั่นแล้วนุ่มเนาะเพราะว่ามันมีโช้คข้างหน้าด้วย นะฮะเคยเอาไปลองปั่นแล้วนะฮะโคตรมันเลยอะ บอกตรงว่ามันมากนะฮะ เนี่ยมี Birdy หลายตัวเลยนะฮะ ทั้งปลายปิดปลายเปิดมีหมด เนาะเปอร์โยก็มีนี่ใครกำลังมองหารถเปอร์โยนะฮะสีหวานๆสวยๆแต่ว่า Dahon เนี่ยเยอะนะบอกตรงว่าเยอะมาก รู้สึกจะมี เค ที ด้วยนะฮะวันนั้นเจอ เค ที คันหนึ่ง เค ที เป็นรถที่ขายดีมากนะฮะล้อสิบสี่นิ้วของ Dahon นี่ รุ่นนี้ก็ หายากนะฮะนี่อันนี้ Panasonic ดูนะฮะ โอ้โหดูนี่ อันนี้ล้อสิบสองนะฮะล้อสิบสอง เนี่ยรถอันนี้ก็โอ้โหมีเบาะนั่งโอ้โหนี่สุดยอด มีพนักพิงด้วย นะ เป็นเกียร์ดุมด้วยนะมีเกียร์ด้วยอยู่ข้างหลังเป็นเกียร์ดุมนะฮะเป็นเป็นอย่างนี้ เป็นดุมล้อนะฮะเกียร์ดุม โอ้โห นะฮะ โอ้โหนี่รถหลุยกางัวหลุยพับนะฮะหลุยพับหลุยกางัวแล้วก็ Dahon อันนี้สวยนะฮะ เซิร์ฟศูนย์หกนะฮะ Dahon คันนี้สีสวยสีหวานมาก นี่นะฮะ ใครที่สนใจนะฮะเพราะว่า Dahon เป็นรถพับที่ขายดีมาก เนาะร้านนี้ก็มีเยอะมากนะฮะ เหมือนเดินเข้ามาในศูนย์ Dahon ยังไงอย่างนั้นเลยนะ ศูนย์ Dahon มือสอง โอ้โหนี่คันสีแดงนี่ก็สวย มาชมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมปักแผนที่ไว้ให้นะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาถามได้ราคานะฮะ โทรมาถามราคาได้เลยเพราะว่าไม่ได้บอกราคานะมันมีเยอะมากนะฮะมันมีหลายราคาเนี่ย ราคามันจะไม่เท่ากันนะฮะ แต่ละคันเพราะว่ามันดูที่รุ่นดูที่สภาพดูที่ปี รูท นะฮะ รูทต้องใช้ดีนะผมเอาไปลองปั่นหลายทีแล้ว เบาะก็สวยนะดูดิเบาะลาย สวยมากออกสีส้มๆนะฮะนี่เขาไปทำเบาะใหม่ป่ะเนี่ย สวยดี นี่นะฮะ ก็ยังมีเยอะเลยนะฮะมาดูได้เลยนะ หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะฮะเบอร์โทรผมเดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่จริงดูต้นคลิปก็มีนะผมถ่ายหน้าร้านให้แล้ว เนาะมีเบอร์โทรอยู่แล้ว นี่นะฮะ เยอะเลยนะฮะ เนี่ยแต่ถูกใจ Dahon คันนี้นะฮะจานหน้าสามใบด้วยนะ เสือภูเขานะฮะเนี่ย เสือภูเขาพับได้เนี่ย ผมว่าน่าจะ ถูกใจคนที่ชอบปั่นเที่ยวนะฮะคือบางทีเอาจักรยานพับไปเนี่ย จักรยานพับไปมันแบบว่า ปั่นไม่มันนะฮะเหมือนเสือภูเขาคันจะเอาเสือภูเขาไปก็ไม่มีรถกระบะก็เอาไปยากอยู่นะฮะ เพราะว่ารถมันใหญ่ แต่ถ้าเกิดพับได้มันก็ลดลงครึ่งหนึ่งนะฮะมันพับตรงนี้ตลบกลับมาก็เหลือครึ่งเดียว นะฮะเหลือครึ่งเดียวก็โอเคเนาะ ได้คันใหญ่ด้วยนะฮะอย่างเนี้ยอย่างพวกเนี้ยถ้าเอาไปเนี่ย ถอดล้อก็ยังใหญ่อยู่นะฮะถ้าถอดล้อออกก็ยังใหญ่อยู่ พับดีกว่านะฮะ นี่นะฮะ คนนี้จะเป็นฝั่งนี้จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะของเขา จริงเขามีเขามีอยู่ข้างบนอีกนะฮะ ก็คือมีเยอะเลยมาดูได้เลยมีมีแบบให้เลือกเยอะมาก นี่นะฮะ ก็คือสองส่วนนะฮะเป็นซูเปอร์ด้วยนะฮะตรงนี้ขายของส่งด้วยเป็นพวกสินค้าราคาส่ง นะฮะเป็นพวก อะไรนะ อะแก้วมั่งกล่องมั่งใส่ข้าวมั่งอะไรมั่งแถวนี้มาเอาเยอะนะฮะแล้วก็มีเคตรงนี้เป็นจักรยานด้วยนะฮะทำสองส่วนนะฮะ นี่นะฮะ K Bike หนึ่งหกแปดนะฮะ โทรมาได้เลยนะฮะ เป็นจักรยานคัดเกรดจากญี่ปุ่นถ้าวิ่งมาเนี่ยจับจับแผนที่มาเดี๋ยวเจอเลยนะฮะ แค่ search ใน Google นะว่า K Bike หนึ่งหกแปด นะฮะ K Bike หนึ่งหกแปดเจอเลยนะฮะ search ใน Google ก็เจอเลย เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้านะฮะ อ่าจะเบอร์เดียวกันเลยนะอ่าเกี่ยวกับอ่าบรรจุภัณฑ์ โทรมาได้เลยนะฮะบรรจุภัณฑ์เนี่ยโทรมาสอบถามได้เลยว่ามีอันนู้นอันนี้ไหมจัดส่งไหมหรือยังไงนะฮะ ส่วนจักรยานนี่มีจัดส่งด้วยนะฮะก็คือจัดส่งต่างจังหวัดได้เลยถ้าใครสนใจนะฮะ เดี๋ยวเขาส่งขนส่งให้ นะฮะ ดูรถ รถแม่บ้าน
สวัสดีค่ะ ร้านจักรยานที่เนยขายอยู่เนี่ยค่ะ เป็นร้าน K Bike หนึ่งหกแปด มีความสนใจจักรยานคัดเกรดนำเข้าญี่ปุ่นนะคะ มาดูที่นี่ได้เลย สวยๆ เจี๊ยะๆนะคะ เพื่อนจ๋ายกแบบนี้นะจ๊ะแบบนี้เลยค่ะว่างๆมาไปได้นะจ๊ะ